สวรรค์บ้านพิกุล เป็นยังไงนะ สวัสดียามเช้าตรู่วันนี้ครับ กับบรรยากาศริมแม่น้ำ บ้านพิกุลทอง อำเภอท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรีครับ เสียงนกเสียงกาบรรยากาศน่ามีความสุขอย่างยิ่งครับ ลมพัดเย็นสบาย ทางด้านฝั่งนู้นนะครับ มีพระภิกษุสามเณรออกรับบิณฑบาตโปรดญาติโยมแล้วนะครับกำลังเดินทางกลับ ส่วนทางด้านฝั่งแม่น้ำนี้นะครับ ก็รอใส่บาตร บรรยากาศที่หลายๆคนแสวงหาครับ อยู่ตรงหน้าบริเวณนี้แล้ว ลมพัดเย็นสบายครับ มีกระท่อมน้อยๆ สังเกตใบไม้ครับปลิวไสว พระเณรเดินมาไกลๆแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปรอใส่บาตรพระเณรกันดีกว่าครับ ทุกเช้าของบ้านพิกุลทองแห่งนี้นะครับ พระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรจะออกโปรดญาติโยมนะครับ เช้าวันนี้ท่านอาจารย์พระครูสัมพันธ์นำหน้าพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรออกรับบิณฑบาตแต่เช้าเลยนะครับ เป็นแบบนี้ทุกๆวัน พระภิกษุสามเณรได้เมตตาต่อชาวบ้าน ชาวบ้านก็ได้มีโอกาสสั่งสมบุญบารมีครับ เป็นชุมชนแห่งความสุข เป็นสวรรค์บนดินที่หลายๆคนทวินหาครับ ใส่บาตรพี่เณรองค์สุดท้าย สาธุอนุโมทนาร่วมกันครับ เห็นไกลๆนะครับ วัดพิกุลทอง ถนนสายนี้สร้างคนงามความดีสร้างคนมาหลายคนแล้วนะครับ